สวัสดีครับมื้อนี้ <coughs> พามาเบิ่งสวนปาล์มหน้าแล้งของทางใต้ครับ ว่าฝนเฮาเฮ็ดเฮาปลูกพืชผักตามฤดูกาลแล้วแต่ว่ามันถึกหน้าแล้งฝนบ่ทันได้ตกลงมา มันสิมีผลกระทบแบบใดแหน่ครับ มาเบิ่งกันเลยครับนี่ครับมันก็แห้งแล้งอีหลีพี่น้องมาหน่อยนี่ครับคือแบบว่าช่วงนี้ของชาวสวนทุกๆเจ้าเนาะครับเนาะก็สิเพราะว่าเป็นสวนปาล์มสวนไอ้ยางสวนไอ้หลายๆสวนสวนทุเรียนสวนนี่แต่สวนปาล์มนี่มันสิคือของผมนี่มันบ่มีน้ำเนาะครับเนาะก็พามาเบิ่งกันครับปาล์มก็ขาดคอครับช่วงนี้ราคาก็พออยู่ได้อยู่ครับแปดโอ้ห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์ครับแต่ว่าปัญหาก็คือปาล์มขาดคอครับพี่น้องปาล์มบ่มีปาล์มเบิดหน่วยเบิดลูกวันเท่าไปครับเบิดเบิดอีหลีเด้พี่น้องต้นสะตอพี่น้องเคยเห็นบ่สะตอเดี๋ยวให้เบิ่งต้นสะตอแห้งแล้งอีหลีครับแห้งบ่แม่นว่าแห้งแห้งอีหลีอะหรอครับต้นสะตอโอ้ฟังคนของไอ้อ่าวเพิ่นทุเรียนน้อยเพิ่นแต่ของผมบ่มีน้ำถ้าผมมีน้ำผมปลูกทุเรียนไปคือกันละถ้าก็เป็นลูกเล็กๆน้อยๆนี่ครับไอ้พริกไทยไทยตัวนี้ก็ผมปลูกในแดนโอ้ฟังผลของเพิ่นคือกันล่ะฮะมาเอิ้งมาเบิ่งสวนปาล์มครับมาชมมาให้กำลังใจกันชาวสวนเฮาแห้งแล้งอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งปาล์มผมก็ขาดคอบ่ค่อยมีอันนี้ปานใดขาดเงินช่วงนี้บ่มีไอ้อันนี้เงินซื้ออิหยังมาถ่ายคลิปกินให้พี่น้องเบิ่งก็เลยพามาเบิ่งสวนปาล์มสวนหยังไปพี่น้องอย่างบ่ได้ก็ให้มันได้มื้อละคลิปเป็นกำลังใจให้กันสู้ไปต่อไปนำกันนะครับเนาะนี่ครับขาดข้อโอ้ทุเรียนเพิ่นทุเรียนนี่ผมถ่ายได้กี่แล้วครับให้ติดกันของผมปาล์มขาดครับขาดแน่ประมาณ ที่มันเป็นอย่างนี้ก็กำลังออก แท่งดอกแท่งหยังกันล่ะ โอ้ครับ บรรยากาศยามสวยๆหม่องเก่าเวลาใหม่ครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งเลยครับ ขาด ปาล์มนี่ที่มาแนะนำนำเด้อ บ่แม่นไอ้ บ่แม่นวิชาการหรอกวิชา วิชากูวิชาผมนี่ล่ะครับ <coughs> ปาล์มนี่นี่มันออกแล้ว ตัวผู้มันออก ออกไอ้ทางหนึ่งออกต่อต่อต่อทางหนึ่งเห็นบ่เนี่ยนี่ บัดนี้ถ้าอีกต่อไปมันจั่งสิออกไอ้ดอกตัวแม่ตัวเมีย นี่เป็นดอกตัวผู้ครับแนวนี้ ดอกปาล์มดอกตัวผู้พามาแนะนำนำว่า มันเป็นปาล์มนี่มันเป็นอันนี้จั่งใด ปาล์มผมนี่เล่ามาก็เป็น สิบ สิย่างเข้าสิบปีครับนี่ สูงประมาณนี้นะครับตัวมันออกเป็นดอกตัวแม่ ตัวเมีย เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกตัวเมียมันเป็นแนวใด ดอกตัวผู้ มันไหนนี่ ดอกตัวแม่มันก็เป็นช่อ ต่างกันนี่ดอก เบิ่งที่พี่น้องขาดคักขาดแน่อีหลีเด้ มันว่าไอ้ บอกว่านี่หน้าแล้งนำล่ะ ถ้ามีน้ำรดน้ำอันนี้ก็พอได้ ตัวนี้หลงเหลืออยู่น้อยๆพี่น้อง หลงเหลืออยู่สองสามทาง สองสามทลาย มาแนะนำนำปาล์ม บ่แม่นว่าปลูกแล้ว มันสิอันนี้เลยเด้ ใช้ระยะเวลาสามปีครับ นี่ก็หลงเหลือแน่ พอแต่แต่งทางนี่ แต่ของผมหกปีผมยังแต่งเนาะ แต่มันเก็บผลผลิตได้ ก็ประมาณสามปีนั่นละ ปาล์ม นี่ครับ ขาด นี่ ใช่ล่ะ นี่ครับตัว ตัวเมียที่เป็นออกมาแนวนี่ นี่ดอกตัวผู้ ดอกตัวเมีย มันต่างกันนี่ตัวไอ้ ดอกตัวผู้นี่อีกสั้นหนึ่งเลยครับนี่ นี่ดอกตัวเมียอีกสั้นหนึ่งคนละสั้น ใส่เวลา คนละคนละ คนละทางมันต่อไปทางนี่ เขาออกตัวผู้ ทางต่อไป ก็จะเป็นตัวเมียจังซี่ครับ แต่ว่าก็ใส่เวลา ที่มันออกมาแนวนี้แล้วก็ ใส่เวลาอีกเด้ ร้อยห้า ร้อยห้าสิบมื้อ บ่แม่นวิชาการวิชาหยังดอก วิชาผมนี่ล่ะ ผมก็นับคือกันเนาะ เฮ็ดสวนความหวังของชาวสวนเราก็เอาเรียนรู้จากมันมานี่เฮานี่บักนาวพี่น้องบักนาว นาวผมหลายหลายอยู่ทั้งข้างล่างก็หลายหลาย บักนาวกำลังออกดอกพี่น้องเพิ่นนี่มักแล้งไงออกดอกเนาะพี่น้องออกดอกขาวๆพาพาเบิ่งนำว่ามีหยังแหน่ในไร่หนุ่มอุบล แต่ทางล่างมีเบิดแหล้วข่าตะไคร้อิหยังอยู่ มันน้อยๆนี่พี่น้องที่มันหลงเหลืออยู่ก็ไอ้ปาล์มเนี่ยก็เดือนหนึ่งตัดได้สองเทื่อเนาะพามาแนะนำมาบอกนำว่าไอ้ดอกตัวผู้ตัวเมียเป็นแนวใดพาเบิ่งสภาพอากาศ <coughs> แห้งแล้งคือกันบ่ทางใดทางใต้แห้งคักแล้งคักพี่น้องเอ้ยนี่ก็สู้ต่อไปให้กำลังใจกันไปครับผมที่มันหลงเหลือ ปกติมันสิเต็มข้อเด้แต่นี่ตัดไปเนี่ยก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้แหละโอ้นั่นหมาน้อยตัวนั้นหมาน้อยตัวนั้นหมาน้อยขี้ดื้อเบิดคักๆเลยพี่น้องเอ้ยตามผมฟังผลของเพิ่นดอกผลสิบกว่าปีของเพิ่นยังของพี่น้องคนใต้เขานี่นี่ครับเบิ่งขาดข้อแนวใดแนวใดเป็นแนวใดแล้วก็ <coughs> จักมือจักเวลาเท่าไรมันยังสิไอเป็นหน่วยเป็นผลฮะรอแล้วมานั่งคุยกันบัดนี้สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ <coughs> มื้อนี้พามาเลาะเบิ่งสวนปาล์มบานแห้งมันแล้งแล้วก็มาแนะนำว่า ดอกตัวผู้ตัวเมียเป็นแนวใดเนาะผมก็แนะนำไปแล้วหันนี่ก็ฝนหย่อยพี่น้องปอกแป๊กปอกแป๊กเบิ่งดินดิแห้งคักแรงคักอ่ากุ๊ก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 หมาก็ได้หมาเขาด้วยเดี๋ยวนี้ครับฝนหย่อยปอกปอกปอกกับพี่น้องคือจังซี่ผมตัดแต่งไว้นะพี่น้องเนาะนี่ผมแต่งไว้ดอกตัวผู้เห็นบ่ครับนี่นี่ดอกตัวผู้ถ้าดอกตัวผู้มันออกซ้อนกันเนี่ยนี่ก็สิตัวผู้อีกเด้พุ่นมันก็สิพูนดิพุ่นตัวเมียมันสิออกมันสามทางสี่ทางโอ้สามสองขันสามขัน ก็ <coughs> ยากอยู่ ก็สิเป็นกำลังใจให้กันล่ะครับพี่น้อง บ่ได้ว่าสิชาวนาชาวสวนชาวไร่ชาวอิหยังเรา มันก็มีเพราะว่าเราปลูก ไปตาม ฤดูกาลฝนเรา เราก็ท่าฟ้าท่าฝนตกตามฤดูกาล ถ้ามันแล้งมันหยังซี้มันก็ ยากอยู่ก็เดือดร้อนนะเว้าซื่อ สำหรับคนที่บ่มีน้ำคือผม มีน้ำหนของผมแบบแบบว่าเป็น เป็นที่แบบว่า หลังเตาหลังกะไอ้ก้นกระทะจั่งซั้นเด้อพี่น้อง หลังเตาจั่งซั้นล่ะบัดนี้ก็ ข้างซ้ายข้างขวาก็เป็นชันลงไปจั่งซั้นนะ นี่ครับคือแดนสิเห็นบ่ มันก็ชันลงไปพู้นฝั่งพู้นก็ฝั่งทุเรียนที่ผมถ่ายไปให้เบิ่งแล้วว่าหั้น นั่นล่ะครับบ่ว่าสิอาชีพหน้าที่การงานอิหยังก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับเด้อโอ้ยนี่ก็ได้อุ้ยอย่ามายุ่งพ่อหลาย อุ้ย เนาะ เบิ่งสิเว้าอีกจักหน่อยก่อนนี่ นะครับว่าสิอาหน้าที่อาชีพการงานอิหยังก็เป็นกำลังใจให้กันครับสู้ๆ ครับคนที่ท้อถอยท้อแท้เขาก็สู้ต่อไป เป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์มาคุยกันเด้อครับเด้อก็ขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาติดตามหนุ่มอุบลหนุ่ม หนุ่มอุบลคนนี้ หนุ่มอุบลก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ หนุ่มอุบลก็ไปสู่ช่องนั่นล่ะแต่ก็สิช้าแหน่ตกหล่นแหน่อิหยังก็ขอโทษขออภัยณที่นี้ ผิดพลาดก็ในคำเว้าคำจาอิหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้ออย่าได้อันนี้กันมันสิผิดพลั้งไปบางคน ให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับฝนตกปกๆเลยพี่น้อง ฝนตกมาแรงผมบ่มีน้ำ ผมไปซื้อน้ำ กินน้ำมันนี่มื้อละสองสามถัง ถังละสิบห้าบาทเนาะน้ำไอ้อันนะ นั่นล่ะครับบ่ได้ว่าแต่ ชาวไร่ชาวนาชาวสวนทุกๆสาขาอาชีพล่ะครับเป็นกำลังใจให้กัน ที่เราว่าที่เราว่า เรา ลำบากแล้ว แต่ก็ยังสิมีคนลำบากกว่าเราอยู่ เป็นกำลังใจให้กันอย่าท้ออย่าถอยพี่น้องสู้ต่อไป เรา เลือกเกิดบ่ได้แต่เราสิเลือกเฮ็ดเลือกการกระทำได้ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตเฮ็ดหยังกับในหน้าที่การงานสู้ๆกันต่อไปเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับผมก็ขอขอบคุณหลายๆที่ เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจหนุ่มอุบลหนุ่มอุบลก็ขอขอบคุณไว้ สุผู้สุคนพี่น้องสุผู้สุคนสู้ๆไปนำกันเด้อครับยูทูบเบอร์ เราทั้งหลายขอบคุณครับ